สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธนู ลัคนาธนูและก็ราศีธนูนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคม 2567 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า 2 สัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักของคุณบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นแม่หมอขอเวลา 10 วินาทีนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษนะคะ ช่องของแม่หมอก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบ 3 กลิ่นค่ะ กลิ่นกุหลาบแดงกุหลาบขาว แล้วก็กุหลาบชมพูค่ะนะคะ เป็นน้ำหอมมหาเสน่ห์ของช่องแม่หมอเองนะคะ สามารถที่จะใช้ประพรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้องพระหิ้งพระองค์เทพแล้วก็ตัวของเราเองเนี่ยแหละค่ะนะคะ กลิ่นหอมติดทนนานละมุนมากๆเลยนะคะ ความหอมระดับพรีเมียมเลยค่ะนะคะ คุณจะสัมผัสได้เหมือนคุณเนี่ยยืนอยู่ในดงกุหลาบเลยจริงๆนะคะใครที่สนใจนะคะ รายละเอียดแม่หมอแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะ ไปดูกันนะคะว่าความรักของเพื่อนๆชาวธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เจ็ดดาบค่ะ สี่ถ้วยนะคะ เด็กดาบนะคะ Page of Swords 10 ไม้เท้าค่ะ แล้วก็จะเป็น 9 ถ้วย 10 เหรียญ The Moon ค่ะ แล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะ 6 ดาบ 4 ดาบ ไพ่2ไม้เท้านะคะ ใต้สำรับของเรา ตัวของคุณเองเนี่ยนะคะ คุณได้ไพ่7ดาบนะคะ ชาวธนู อันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวของคุณเองเนี่ย คุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคนรักของคุณหรือเปล่า คุณมีอะไรที่ เหมือนกับว่ามีอะไรที่ น่าสนใจมากกว่าคนที่คุณรักไหมนะคะ ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าช่วงนี้บรรยากาศนะคะของคุณกับคนที่คุณรักเนี่ย คุณมีเรื่องที่น้อยอกน้อยใจอะไรไหม เขาทำอะไรไม่ถูกใจคุณไหม หรือคุณหมด passion อะไรกับเขาหรือเปล่านะคะ อันนี้อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะที่ รู้สึกเหมือนกับว่าคนรักของคุณเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเลย หรือเขาอาจจะใส่ใจคุณดูแลคุณไม่เต็มที่ แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกเบื่อ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่โอเคสำหรับคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวของคุณเอง เพราะว่าดูจากตรงนี้นะคะ คุณอาจจะทำอะไรที่ไม่บอกเขา เช่นปกติเคยไปทานข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงหรือไปช้อปปิ้งด้วยกันไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ ประมาณนี้ แล้วในช่วงจังหวะเวลานี้คุณก็รู้สึกเบื่อ คุณก็เหมือนกับไปช้อปปิ้งคนเดียวไปดูหนังไปฟังเพลงหรือไปทำอะไรคนเดียว ในแบบที่คุณเองก็ไม่บอกเขา เพราะคุณอาจจะรู้สึกเบื่อ หรือคุณอาจจะรู้สึกน้อยใจเขามากๆเลย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ดูเหมือนกับว่า เขาก็เอาใจใส่คุณนะ เขาก็ คือเสมอต้นเสมอปลายกับคุณแหละ เอาจริงๆอ่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะมีงานเยอะ ทำงานหนักก็เพื่ออนาคตของคุณทั้งสองคนหรือเปล่านะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสงสัยในความรู้สึกของคุณณตรงจุดนี้จริงๆนะคะ ชาวธนูเนาะ มันเหมือนกับว่า แฟนของคุณเนี่ย คนรักของคุณเนี่ยเป็นคนบ้างานไหม แล้วก็ทุ่มเทให้กับการทำงานแต่เขาก็รู้แหละว่ามีคุณเนี่ยเป็นแฟนแบบนี้นะคะ ถ้ามีเวลาช่วงว่างๆเนี่ย หรือว่า ถ้าเขาใส่มีช่วงเวลาที่เขาใส่ใจดูแลคุณเนี่ย เขาก็ปฏิบัติเหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าบางช่วงเวลาเนี่ยเขาก็อาจจะไปหมกมุ่นอยู่กับการทำงานจนบางทีเนี่ยลืมไปว่ากี่วันแล้ว หรือทั้งวันเลยเขาก็ไม่ได้ทักทายคุณอะไรแบบเนี้ย ก็เลยทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ แล้วก็เลยแบบว่าทำอะไรที่ไม่บอกเขาหรือเปล่านะคะ คือ energy ของคุณเนี่ยอย่าง9ถ้วยเนี่ยถามว่าคุณมีความสุขนะ คุณมีความสุข คุณการเงินการทองของคุณก็รู้สึกว่าโอเค คุณดูแลตัวเองได้ แต่ว่าไอ้ความสุข ปนความเงียบเหงาเนาะ ปนความเงียบเหงา ทำอะไรก็ทำคนเดียว ช่วงนี้เหมือนกับประชดชีวิตเลย ดื่มคนเดียว กินคนเดียว ไปไหนคนเดียว มันมีความรู้สึกถึงความเงียบเหงา เหมือนกับว่าคนรักของคุณเนี่ยบางทีเขาก็อยู่เขาบางทีมันก็อาจจะอยู่หนึ่งเลยเนี่ยอาจจะเป็นรักทางไกลที่อยู่ห่างไกลกันเลย หรือสองก็อยู่ในชีวิตของกันและกันนี่แหละ แต่รู้สึกเหมือนอยู่ห่างไกลกันเหลือเกินแบบนี้ค่ะ ไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกัน คุณอาจจะรู้สึกเหงาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยอาจจะโฟกัสมาในเรื่องของการเงินการทองหรือจริงๆเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีภาระมากมายก็ได้ คือไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยทำแต่งาน เพราะว่าเขาอาจจะมีภาระดูแลครอบครัวดูแล คนในครอบครัวของเขา บางทีมันก็อาจจะละเลยหรือแบบว่า ไม่ค่อยได้แบบมาแบบมีเวลาให้กับคุณมากสักเท่าไหร่ ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันดูเหมือนหม่นหมองมาหม่นหมองนะ แต่จริงๆไพ่เดอะมูนตรงนี้ก็ไม่ได้บ่งบอกว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีเนี่ยมันซับซ้อนหรอกแต่เป็นความเครียดความวิตกกังวล ความทุกข์ในใจมากกว่านะคะ หรือบางทีเนี่ยกรณีที่แบบแต่งงานกันแล้วเนาะแต่งงานกันแล้ว เป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย คนรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ บางทีคุณนึกนะคะว่า คุณอาจจะอยากที่ จะมีเวลากับเขาสองคนบ้าง ไปไหนด้วยกันบ้าง ประมาณนี้ เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแบบนี้ คุณก็อยากจะให้เขามาอยู่ข้างๆคุณดูแลคุณบ้าง อันนี้อาจจะเป็นในเชิงของความคิดของคุณนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าคาดหวังอะไรจากเขาไม่ได้เลย เพราะว่า มันเหมือนกับ คุณเงียบเหงาอ่ะ มันเหมือนกับคุณต้องดูแลสมมติถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย คุณอาจจะดูแลลูกๆคนเดียว แล้วเขาเนี่ยก็ไปแบบอ้างแต่เรื่องงาน ทำแต่งานแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ นานๆถึงได้เจอกัน นานๆถึงได้แบบว่า ได้ติดต่อสื่อสารมาบ้างอะไรบ้าง ประมาณนี้ใช่ไหม คุณก็เลยรู้สึกว่า อันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของความคิดก็ได้นะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากอิสระ คุณอยากทำอะไรได้ด้วยตัวของคุณเอง โดยที่ไม่ต้องบอกเขา อะไรก็ได้ในความคิดของคุณที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยอะ คือในเชิงของความคิดตรงนี้มันจะเป็นความจริงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ พอเรามีความคิดแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ การปฏิบัติเนี่ยมันจะเกิดขึ้น หลังจากที่มันมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เพื่อนๆชาวธนู ทีนี้ถ้าความรู้สึกของคุณเป็นแบบนี้ เราไปถามความรู้สึกของเขากันดีกว่าว่า เขาว่ารู้สึกยังไงกับคุณ ทำไมเขาถึงไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ ทำไมเขาถึงปล่อยให้คุณแบบ มีความทุกข์ มีความเศร้าอะไรแบบนี้คะ เขาจะรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่เนาะ เขาจะรู้หรือเปล่า หรือในตอนนี้ก็เป็นไปได้นะ ในขณะที่คุณรู้สึกว่าคุณน้อยใจเขานะ คุณน้อยใจเขา แล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเขา ตามสมควรเนี่ย อาจจะมีใครคนนึงเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ก็ได้นะ อาจจะมีชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมที่เป็นคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย เข้ามาแบบ เข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวก็ได้นะ มันก็เลยทำให้คุณคิดว่าคนที่คุณอยู่ด้วยในตอนเนี้ย เขาไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้ เขาไม่ได้เอาใจใส่คุณตามที่ควรแบบนี้ค่ะ ใครบางคนอาจจะทำให้คุณหวั่นไหว แล้วคุณเนี่ยอาจจะคิดก็ได้นะคะว่าหรือคุณจะเปิดใจให้กับใครบางคนที่เข้าใจคุณที่เอาใจใส่คุณดี มันเป็นในเชิงในเรื่องของความคิด คือ จริงๆแล้วคุณต้องการที่จะมีเวลาอยู่กับเขา อยากจะแบบว่าเจ็บป่วยไม่สบายนะให้เขามาดูแลคุณบ้าง แต่บางครั้งเนี่ย คนที่มีเวลาให้กับคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่เขาดูแลคุณเอาใจใส่คุณเนี่ย อาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าแล้วคนที่ควรจะดูแลคุณเนี่ย เขาหายไปไหน ประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องที่คุณจำเป็นต้องคิดในระยะยาวในชีวิตว่า คุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี อันเนี้ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นกับชาวธนู อ่ะ งั้นเราไปดูความรู้สึกของคนที่ เป็นคนที่อยู่ในใจของคุณดีกว่านะคะ เอาเป็นคนเก่านะ เอา <laughs> คือตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้มีคนเก่าคนใหม่ เอาเป็นว่าเราไปถามถึงความรู้สึกของคนที่อยู่ในชีวิตของคุณกันแล้วกันนะคะ ว่าเขารักคุณหรือเปล่า 8 ดาบ เขารักคุณไหม ทำไมเขาถึงดูเปลี่ยนไปใช่ไหม Seven of Cups คือตามเซนส์ของคุณแหละ ทำไมเขาถึงดูเปลี่ยนไป ไม่เอาใจใส่คุณเหมือนเดิมนะคะ 3 เหรียญ เขารู้สึกยังไงกับคุณ Hangman Six of Wands ก็คือจากไพ่8ดาบขึ้นมาเนี่ย เอาเป็นว่า คุณเองเนี่ย อาจจะอยู่ในสายตาเขาอยู่นะ เขาอาจจะมองคุณอยู่ห่างๆ แล้วมันอาจจะมีปัญหาอะไร หรือมันอาจจะมีอุปสรรคอะไรที่เขาแบบไม่สามารถที่จะปฏิบัติกับคุณได้เหมือนเดิม คือในตอนนี้ความรู้สึกของเขาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ เพราะ Seven of Cups เนี่ยออกมาบอกว่า คือเนี่ยมันเป็นไปได้2กรณีเลยนะ 1เลยเนี่ย เขาอาจจะรู้ว่าคุณน่ะ คือคุณคือ7ดาบใช่ไหม เขาอาจจะรู้ว่าคุณเนี่ย กำลังมีใครเข้ามาในชีวิต หรือกำลังมีตัวเลือกเข้ามาหรือเปล่าประมาณนี้ นะคะ ในขณะที่เขาเนี่ยออกไปทำงาน ออกไป คุย ออกไปหาเงินหาทอง อันนี้คือความคิดของเขานะ เขาอาจจะเห็นคุณแอบไปไหนกับใคร ช้อปปิ้งกับใคร กินข้าวดูหนังฟังเพลงกับใคร มีใครเข้ามาพูดมาคุยกับคุณ ประมาณนี้อาจจะอยู่ในสายตาของเขา แล้วเขาก็กำลังที่จะอยู่กับตัวเองเพื่อคิดไต่ตองสิ่งนี้ การที่เขา ไม่ได้เข้ามาในชีวิตของคุณ หรือปฏิบัติกับคุณเหมือนเดิมเนี่ย เป็นไปได้ว่าเขากำลัง คิดอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ ทำไมมีใครบางคนเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่า อันนี้เป็นประเด็นหนึ่ง เพราะว่าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเคยเห็นหรือคุ้นเคยกับคนคนนั้น นะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นในทางกลับกันนะ เพราะว่ามันเป็นภาพรวมเนาะ ก็เป็นไปได้ว่าสาเหตุนั้นนะคะ สาเหตุนั้นเนี่ยคือ เขาอาจจะมีตัวเลือกอยู่ แล้วเขาก็เหมือนกับว่ากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะตัดสินใจบอกคุณยังไงดี หรือจะพัฒนาต่อกับคุณไหม หรือจะไปต่อกับคุณไหม มันเหมือนเขาพยายามที่จะสร้างกำแพงกั้นระหว่างคุณกับเขาและเริ่มแล้วนะคะ ประมาณนี้ เพราะเขาอาจจะมีตัวเลือก อาจจะมีตัวเลือก นะแล้วก็กำลังคิดว่าจะพูดจะคุยจะเจรจายังไงกับคุณดีให้ลงตัวที่สุด เป็นเรื่องที่เขาค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะมากๆในขณะที่เขาอยู่กับคุณหรือว่าใช้ชีวิตกับคุณแต่เขาอาจจะกำลังสนใจใครคนหนึ่งอยู่อันเนี้ยมันก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นภาพรวมเนาะไม่รู้ว่า มันคือฝั่งไหนและฝั่งไหนแต่ถ้าสมมติว่า ถ้าเราจะวิเคราะห์กันจริงๆเนี่ย เจ็ดดาบเนี่ยเป็นของคุณทีนี้ตัวตนของคุณเป็นเจ็ดดาบกรณีที่ถ้าคุณเองเนี่ยกำลังมีใครเข้ามาในชีวิตเพราะเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณเลยแล้วก็ทำให้คุณคิดว่าเขาไม่เหมือนเดิมเนี่ยเขาอาจจะเห็นคุณอยู่ในสายตาของเขาในประเด็นแรกแล้วคุณคิดว่าคุณมีตัวเลือกอื่นก็คือคิดว่าคุณไม่ได้มีเขาคนเดียว อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะในความรู้สึกของเขาอะมาดูกันนะคะว่าลึกๆแล้วในใจของเขาเนี่ยเขาอะ ยังรักคุณอยู่หรือเปล่า นะคะชาวธนู เหมือนเขานิ่งน่ะเขาดูสถานการณ์ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวราศีกันก็ได้นะ The Sun สามดาบทั้งรักทั้งเจ็บทั้งปวดยังไงเอ่ย ก็ยังรักอยู่นะ Ace of Cups เดี๋ยวนะ Nine of Pentacles เอ๊ะยังไงกันนะคะคืออย่างนี้ อันนี้ขอมองเป็น2ประเด็นเหมือนกันนะชาวธนูจริงขอมองเป็น2ประเด็นถ้าเราถามว่าณตรงจุดเนี้ย ถ้าคุณอยู่ในสายตาของเขา ถ้าถามว่าใจเนี่ยเขารักคุณอยู่ไหมเขารักคุณนะคะเขารักคุณมากๆยังรักคุณอยู่เลยแต่ตอนนี้เขากำลังเจ็บปวดใจเพราะว่าเขาอาจจะเห็นคุณเนี่ยกำลังเริ่มต้นกับใครใหม่สานสัมพันธ์กับใครคนใหม่อยู่หรือคุณอาจจะกำลังสานสัมพันธ์อยู่กับชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนหรือธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะชาวธนู แต่ถ้าถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมไพ่ใบนี้ก็ออกมาบอกว่าเขายังรักคุณอยู่แต่รู้สึกเจ็บปวดใจแค่นั้นเองเขาอาจจะเห็นคุณถ้าคุณกำลังมีคนใหม่อยู่นะคะประมาณนี้ เขาถึงเลือกที่จะหายไปแล้วก็มองมันอยู่เงียบๆหรืออีกในกรณีหนึ่งถ้าถามว่าเขารักคุณไหมโอเคค่ะเขารักคุณแต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นตัวของเขาก็ได้ที่อาจจะเหมือนกับ มันเลือกไม่ได้อะเหมือนกับมันมีรักซ้อนเข้ามาซึ่งเขาอาจจะ เริ่มสานสัมพันธ์กับ คือจะบอกมันย้อนแย้งใช่ไหมว่าก็ยังรักคุณอยู่แหละแต่ว่าก็มีอีกคนนึงเข้ามานะคะ เป็นความรักครั้งใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเข้ากันได้ดี เข้ากันได้ดีมากกว่าคุณ คือมันเป็น2 energy เลยนะ ถ้าเป็นตัวของเขาเองเนี่ย คืออาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้ว่า จะชัดเจนอะไรยังไงกับชีวิตดีเนี่ย เขาถึงได้แบบว่าไม่ได้เสมอต้นเสมอปลายกับคุณเนี่ย อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ในเชิงรักซ้อนนะคะ เช่นสมมติว่าเขาอยู่กับคุณนะเขาก็มีความสุขนะ The Sun มีความสุขในแบบที่มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หวานสวีท เป็นความโรแมนติกที่น่ารัก แต่อีกด้านหนึ่งที่เขาเจอเนี่ยถ้าสมมติว่าเขามีตัวเลือกอยู่ใช่ไหมคะ ถ้ากรณีสลับกันนะ ถ้าเขามีตัวเลือกอยู่เนี่ย ก็แปลว่าคนใหม่เนี่ยที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยเข้ากันได้ด้วยดี adventure มันมีความลุยเหมือนกัน ทีนี้มันเป็นอะไรที่เขาจะต้องเลือกว่าเขาจะเลือกบรรยากาศแบบนี้คุณสามารถดูเปรียบเทียบกันได้ใช่ไหมว่าบรรยากาศที่ดูแบบดูน่ารักดูสวีท หรือจะดูแบบลุยๆแบบ adventure ดี มันเป็น2สไตล์ระหว่างคุณกับเขาเลยระหว่างคุณกับคนใหม่ที่เขากำลังรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นรักครั้งใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ ในเชิงนี้เหมือนกัน ทีนี้ไอ้สถานการณ์เนี้ยมันอยู่ทางฝั่งคุณหรืออยู่ทางฝั่งเขาเนี่ยก็ <laughs> มาบอกมาเล่ากันได้นะคะ เพื่อนๆชาวธนูเอาเป็นว่าใน2สัปดาห์นี้มันก็ยังอีหลักอีเหลืออยู่นะคะ มันก็อาจจะยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ หรือมันจะเป็นเหตุการณ์นี้ก็ ขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะ จะตัดสินใจยังไง สมมติว่าโอเค ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่น้อยใจเขา แล้วกำลังมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มาแบบเป็นความสุขให้คุณ คุณรู้สึกว่าเข้ากันกับเขาได้ คุณจะตัดสินใจยังไง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ หรือถ้าคนที่คุณรัก อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาจริงๆนะคะ คุณจะตัดสินใจยังไงให้กับตัวเอง คุณอาจจะไม่รอให้เขาตัดสินใจ คุณอาจจะตัดสินใจเองก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณเช่นกัน แต่ถ้าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบนี้ energy นี้ก็ไม่ใช่ของคุณ ก็แปลว่าความรักระหว่างคุณกับเขานั้น ก็ยังดีงามอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ โอเคค่ะ ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกแบบนี้ แบบที่เรากล่าวกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแล้วก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ